ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเราพบกันอีกแล้วนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมอัดกับบริษัท World Class Innovation วันนี้นะคู่หูมหัศจรรย์เราพามาที่สวนสละแห่งหนึ่งตรงนี้เลยครับ คุณลุงครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ คุณลุงแนะนำตัวนิดนึงครับ คุณลุงชื่อ
อ่าแต่ชื่อจริงชื่อคงศักดิ์สุวรรณบุตร
อ๋อครับ
แต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะเรียกกันทั่วไปว่าชื่อเล็ก
อ๋อลุงคุณลุงเล็กนะครับคุณลุงเล็กอ่า
ครับผมครับผมบ้านเลขที่สิบเจ็ดทับสองครับ
สิบเจ็ดทับสอง
ตำบลบ่อเวน
ตำบลบ่อเวน
อ่ะลืมบอกหมู่ครับ
อำเภอ อ๋อหรือบอกหมู่
อ่าหมู่สี่ครับหมู่สี่
<laughs> หมู่สี่ครับตำบลบ่อเวน
ครับผม
อำเภอ
อำเภอขลุง
อำเภอขลุงจังหวัด
จังหวัด จันทบุรี
จันทบุรีนะครับ
ครับผม
สวนสละแห่งนี้ของลุง
ครับ
พื้นที่ตรงนี้แปลงนี้ของคุณลุงมีสละทั้งหมดกี่กอครับ
ประมาณพันห้าร้อยกอ
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กอ ซึ่งสละของคุณลุงนี้เป็นแปลงนี้เป็นสละที่ให้ผลผลิตปีแรก อ่าเป็นปีการออกของเขาเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยคือการออกของเขาเป็นปีแรก
ใช่ครับ
คุณลุง ได้มาพบกับคู่หูประจันคู่นี้แล้วใช้มาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
ครับ
อ่าเลยใช้ใช้มาตลอดเลยถูกไหมครับหนึ่งปีเนี่ยตั้งแต่เขาก่อนที่จะเขาจะออกลูกออกอะไรเลยถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับเอ่อตั้งแต่เริ่มที่ว่าจะออกดอกครับเพราะว่า
อ๋อตั้งแต่เริ่มที่จะออกดอก
สลัดเนี่ยมันออกดอกแล้วมันใช้เวลาประมาณเกือบเกือบปี
เกือบเกือบปีอ๋อถึงจะตัดขายได้นะครับแล้วตั้งแต่เริ่มออกดอกเลยนะคุณลุงบอกว่า
ถึงจะตัดขายได้ครับผม ครับ
คือ คุณลุงอ่ะมีอีกแปลงหนึ่งเหมือนกันสละมีอีกแปลงหนึ่งที่เคยเก็บเกี่ยวเนี่ย
ครับผม ครับ
แต่ ถ้าออกปีแรกโดยทั่วๆไปแล้วสละที่ออกปีแรกมันยังไงครับมันเอ่อดอกที่ออกมามันเป็นไง
คือ คือดอกดอกตัวเมียที่เราผสมพันธุ์ไปผสมไปแล้วเนี่ย
ครับ
พอสักเจ็ดแปดวันมันก็เริ่มโดดออก
โดดออก
หลุดมันคือครับเขาเรียกมันโดดครับ
ดีดอกมันมันมันไม่อยู่อ่ะมันไม่อยู่ให้ออกเป็นผลให้เราอ่ะถูกไหม
มันครับ ครับ ครับผมอ่ามันจะมีบ้างแค่เม็ดสองเม็ดเงี้ย
อ่าเป็นลักษณะของอ่า เหลือเหลือไม่กี่เม็ดเองแต่ว่า
ครับผม ครับ
ของคุณลุงพอใช้มาตลอดต่อเนื่องมาเนี่ยจนมันถึงออกดอกเนี่ยไอชุดเนี้ยแปลงเนี้ยพันสามพันสี่ร้อยห้าร้อยต้นเนี่ย
ครับ
ดอกเป็นไงลุง
ก็เริ่มติดอย่างที่เห็นนะครับคือไม่ไม่มีการโดดแล้ว
อ่า ไม่มีการโดดอ่า
ติดเป็นเม็ดเป็นพวงขึ้นมาเลย
คือแทนที่จะเหลือสองสามเม็ดเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเหลือเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่แล้วอยู่เต็มพวงเลย
ครับ ครับ
อยู่เต็มพวงชัดเจนมากนะครับอยู่แบบ ครบถ้วนอ่ะใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว เห็นคุณลุงบอกว่า ชุด แปลงเนี้ยได้ตัดออกไปขายบ้างแล้ว
ครับใช่ฮะเพราะว่า
ได้ตัดออกไปขายบ้างแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างที่ตัดขายไปคุณลุง ลักษณะลักษณะของสละที่คุณลุงเห็นมันเป็นยังไงมันดีไหมดีลงเขาว่ายังไงแบบไหนบ้าง
คือไอ้ช่วง
ลุงหัน
แรกๆครับช่วงช่วงแรกๆเนี่ย
ครับ ไม่ต้องเขิน
ครับผม
<laughs> พูดกันดูไป
เรา คือช่วงนั้นเราใช้ยาตัวเนี้ย
ครับ
ห่าง
ห่าง
ที่ระยะห่างมากไปหน่อย
อ๋อคือคือใช้ห่างๆใช้เรื่อยๆไม่ได้พ่นบ่อยๆนะ
ก็ ครับ ไม่ไม่ไม่ต่อเนื่อง
นะมีมีต่อมีมีมีเวลาก็มาพ่น
ครับ ครับ
เดือนละครั้งบ้าง
เดือนครั้งมันสองเดือนสี่เดือนครั้งมั้งไง
เดือนสองครั้งบ้างอย่างนั้นอ่า
ครับผม
เพิ่งมาใช้ต่อเนื่องในช่วงหลังๆประมาณสักเอ่อแบบคือประมาณสักสามสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือใช้ต่อเนื่องหน่อย
ใช้ที่นี้ ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งก็ได้ทันได้ก่อนที่จะได้เก็บผลผลิตครั้งแรก
ครับ
แล้วเก็บผลผลิตไปเป็นยังไงคุณลุง
ไอ้ช่วงนั้นเนี่ยที่เก็บไปขายใหม่ๆนั่นคือ คือมันค่อนข้างจะแย่มากอ่ะเพราะว่าสละเรา หนึ่งคือเราเป็นสละใหม่ด้วยแล้วก็อย่างคือฮอร์โมน เรา คือเราเราดูแลหรือพ่นยาไม่ฮอร์โมนไม่ถึงอ่ะมันก็ ฟอ
อ๋อปกติแล้วตลาดทั่วไปก็คือมันก็จะฝ่อแหละถูกไหมในปีแรกๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ฟอครับ ครับ ครับครับ ใช่ฮะแต่ว่าครับ
ในช่วงแรกๆแปลงอย่างแปลงอีกแปลงของคุณลุงก็คือเป็นอย่างนั้น
มันครับผม
อ่าแต่แปลงนี้ได้ใช้พอปุ๊บพอ
พอ ครับ
ได้ใช้ต่อเนื่องฟื้นมาสามสี่เดือนก็พอตัดผลเป็นไงครับคุณลุง
ครับ พอพอพ่นมาต่อเนื่องมาก็ รู้สึกเนื้อก็เต็มแล้ว
เนื้อเต็ม
ครับตลาดก็
คือคืออย่างเงี้ยถ้าเป็นลูกแบบอย่างเงี้ย
รับครับ ครับ
คือถ้าเกิดบีบไปเนี่ยแบบ
มันจะนิ่มไปเลย
นิ่มไปเลยไม่มีเนื้อเลยอันนี้นี่บีบ
ครับ ครับมีมีเนื้อครับแต่มันเนื้อนิดเดียว
เนื้อนิดเดียว
มันจะลม
มันก็เหมือนมีแต่ลมเนื้อกรอบลงไปเลยใช่ไหมอันนี้บีบไปเลยครับไม่มีนะครับผมก็กลัวเจ็บนะ
<laughs> พอง ครับผม ครับ ครับ ตอนนี้
<laughs> นะ บีบไปเนี่ยเนื้อเต็มเลยชัดเจนมาก
<laughs> ครับ ครับ
นะซึ่งมันก็ทำให้เราขายได้น้ำหนักดีตั้งแต่ปีแรกเลยถูกไหมตั้งแต่ปีแรก
ใช่ครับใช่ใช่
เพราะว่าปกติโดนทั่วไป
ก็ น้ำหนักดีแล้วก็ตลาดก็ ตลาดก็รับได้แล้ว
เออ รับได้แล้ว
ครับ
ลงบอกลงบอกบอกเป็นไงบ้างครับสลากของคุณลุงปีแรกเป็นไง
ครับว่าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ดีแล้ว
ตอนนี้ดีแล้ว
ครับ ครับ
คือชื่นชื่นใจกว่าแต่ก่อนว่าแปลงนู้นนะที่ขายแล้วคุณลุงบอกว่า
หมายว่า ครับ
ต้องแบบเขาต้องไปปนปนเอาของคุณลุงไปปนปนเลยแปลงนู้นนะแต่ตอนนี้เนี่ยโอเคแบบออกมาได้ชัดเจนดีมาก
ครับ
บอกเนื้อดีเนื้อเต็มครับประมาณสักกี่วันกี่เดือนได้เก็บผลผลิตนะครับลุงนี่พวงใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ถ้า อย่างอันนี้ ก็ประมาณสัก สองสองเดือน
สองเดือนอีกประมาณสองเดือน
ครับ ครับผมแต่อันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยประมาณห้าหกเดือน
เออ อ๋อมันก็ก็ไล่แล้วก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ถ้ามันก็ไล่ไป ไล่ไปทุกเดือนนะครับผม เดือนละสองครั้ง
อ๋อ อ๋อแต่
ก็ไล่ไปเรื่อยเรื่อย
สิ่งที่ชัดเจนที่คุณลุงบอกชัดเจนมากก็คือ สละปีแรกเนี่ยส่วนใหญ่มาแล้วมันฟอมันบีบมันไม่มีเนื้อแทบจะไม่มีเนื้อแต่ว่าของคุณลุงเนี่ย
ครับ ใช่ แต่ก็เนี่ย
บีบลงไปนี่ชัดเจนมาก
ครับ
แน่นมีเนื้อแน่นไม่มีกรอบไม่มีลม <laughs> นะชัดเจน
นะครับ
ทีนี้แล้วต้นต้นเนี่ยเขาหลังจากคุณลุงใช้ดีๆใช้ต่อเนื่องเนี่ย ความชัดเจนของต้นอะไรเงี้ยคุณลุงเห็นเป็นไงแบบไหนบ้างมันดีไม่ดียังไง
คือ เราดูดูสังเกตจากการออกดอกของมัน
อ่าสังเกตจากการออกดอก
ดอกเนี่ยมันจะออกตลอดเวลาเลย
อ๋อมันจะออกดอกให้เราตลอดเวลาเรื่อยๆทุกกาบ
มันจะหมุน ออกไปเรื่อยทุกกาบอ่ะ ครับผมถ้ามันออกทางขึ้นมามันต้องมีดอกออกที่โคนกาบของมัน
อ่า
มันจะไล่ไปเรื่อยื
อ ม
แล้วถ้ามัน มันงามก็กาบก็รัดเร็ว
เออ
มันก็ออกกาบได้มาก
อืม
พอออกกาบได้มากมันก็แทงดอกมาได้เรื่อยๆได้มากขึ้น
ครับ อืม เออ
เพราะถ้ามันถ้ามันไม่รัด กาบไม่ออกมันก็คือมันก็ไม่มีดอกที่จะออกมาครับ
เออ แล้วเท่าที่รู้ที่ผ่านมาเนี่ย คือล็อตล็อตแรกที่ลุงเห็นอยู่เนี่ย ก็คือมันออกมาต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับใช่นะ
แทบจะทุกกาบไปแหละ
ครับ
นี่อย่างอย่างต้นนี้ถ้าเกิดว่าอีกสักสองเดือนนี่สงสัย โอ้โห
ก็ไล่ไปเรื่อยอย่างวันนี้ก็ออกมาเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่บาน
<laughs> นะ เออมีดอกออกมาเนี่ยแทงมีมาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับ
อันนี้ก็ออกมาก่อนมันก็ มันจะ หมุนไปรอบต้นไปเลย
อ่า อันไหนเก็บขายก็เก็บไป อันไหนโตก็ไล่โตกันไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะคุณลุงบอกว่าหลังจากใช้ ตัวนี้แล้ว ค่าใช้จ่ายที่คุณลุง ได้เป็นลด มันมีอะไรบ้างที่ เฮ้ย
อ๋อ
หลังจากใช้คู่นี้แล้วเฮ้ยไม่ไม่เราไม่ใช้คู่นั้นเราไม่ใช้ไอ้นู่นนะไอ้นี่แล้วคุณลุงมีมีกันยังไง
ครับ ก็ตอนนี้แล้วก็ ลดไอ้ไอ้ระบบการใช้ปุ๋ยเม็ด
อ่าปุ๋ยเม็ดที่ปุ๋ยดินอ่ะปุ๋ยพื้นเนี่ยคือเราลดลง
ครับ ครับผมก็ ลดไปได้เยอะเลยแล้วความงามมันก็ยังคงที่อยู่
ลดลง ยังคงที่ลดไปขนาดไหนนะลุง
ครับ ก็ลดไปก็เกินครึ่งนะครับ
เกินครึ่ง
ครับ
ลดไปเกินครึ่งจากที่เคยใช้
ครับ ที่เคยใช้อยู่อะ
โอ้โหเอ่อไอพันพันห้าร้อยกอเนี่ยปกติคุณลุงใช้ประมาณกี่กระสอบอะใส่ทีนึง
เพราะว่าเราใช้ตัวนี้ ก็ ทิ้งก็ประมาณสิบกระสอบ
สิบกระสอบ
ครับ
ก็เหลือห้ากระสอบสิ
ครับก็ลดมา
ก็ครึ่งหนึ่ง
เลยครึ่งหนึ่ง
อ่าห้ากระสอบก็หลายตังค์แล้ว
นะ
หลายตังค์แล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยอ่า
กระสอบก็เกือบพันนะครับ
เออใช่ไหมเราใส่กี่รอบอะใช่ไหมต่อเราทั้งปีเราใส่กี่รอบอะเราก็ได้ลดทีละครึ่งนี่โอ้โหหลายตังค์อะเกือบหมื่นนะมั้งผมว่านะทีนี้ผลผลิตเราก็ได้ดีมีน้ำหนัก
ครับ
ต้นไม้มันก็ยังงามให้เราเห็นเพราะไอ้
ใช่ครับ
คู่คู่นี้มาช่วยคุณลุงมั่นใจไหมว่าไอ้คู่นี้ใช่ใช่เพราะไอ้คู่นี้ไหม
ตอนนี้ก็มั่นใจแล้วว่านี่แหละครับที่
มั่นใจแล้วนะตอนนี้มั่นใจ <laughs> มั่นใจว่าเป็นเพราะไอ้คู่นี้แล้วนะ
ที่ใช้มา ครับผม
เออที่ช่วยให้ต้นสละของเรามันมันงามดีมันออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ
นะนี่แต่ก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หรอคุณลุง พูดกันตามความจริงเนี่ยเราไม่ว่า
ครับก็คือ ก็ คือไม่ค่อยมั่นใจที่ไม่ค่อยใช้ไงตอนหลังก็เริ่มใช้ทีขึ้น
อ๋อ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจ อ่าแต่ตอนนี้
พอใช้ทีขึ้นแล้วก็เห็นผลแล้วก็เริ่มใช้ทีกันไปอีกครับ
เออแต่ตอนนี้คือมั่นใจแล้ว
ครับ
เห็นว่า มีต้นอะไรไปฉีดหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้
แล้วก็ฉีดไปทุกอย่างที่ปลูก
<laughs> อ่ามีทุกอย่างมีผักสวนครัวมีอะไรไปฉีดมาแล้วเออแต่ก่อนไม่ฉีดไม่ค่อยไม่ฉีดไม่ค่อยมั่นใจเดี๋ยวนี้คุณลุง
ครับ แล้วก็ ไม่ไม่ฉีด ครับ
มั่นใจกล้าไปฉีดแล้ว
ก็ ครับ
อ่า
ไล่ฉีดไปแล้วเนี่ย
อ่านะครับนะครับนี่นี่คือคุณลุงอาจจะ อายนิดนึงนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นคุณลุงก็พยายามที่จะเราก็
ชาวสวน
อยากให้คุณลุงแบบเป็นกันเองเพราะเรา
ครับ
เข้าใจว่าเราไม่ได้มีการ เขาเรียกว่าเขียนบทเขียนอะไรให้คุณลุงนะเราสัมภาษณ์กันสดๆครับอันนี้คือเรื่องจริงจากเสียงจริงของเกษตรกรจริงๆที่เขาสัมผัสกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ เวิลด์แพลนท์สูตรไอออนนะครับแล้วก็เวิลด์แพลนท์ไคโตซานคู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท World Class Innovation นะอยากให้คุณลุงฝาก ไปนิดนึงว่า ใครที่ยังไม่เคยใช้หรือใครที่ไม่กล้าลองใช้หรือยังไม่มั่นใจเหมือนลุงอ่ะ
ก็อยากขอเชิญให้ทดลองดูเหมือนผมใหม่ๆนะครับ
เออ
คือที่แรกก็แค่ฟังก็ไม่เชื่อ
ครับ
แต่ก็ พอลองใช้ดูแล้ว ก็ยอมรับว่าโอเคครับ
เออ
ใช้ได้ดี
ใช้ได้ดีจริงๆ
ครับผมครับ
ประหยัดส่วนอื่นๆได้อีกเยอะ
ครับผมครับ
หลายคนไม่กล้าที่จะใช้เพราะแบบกลัวว่าจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเสียเงินเพิ่ม
คือก็ให้ลองก่อนแล้วกันรู้
อ่าให้ลองก่อนละกัน <laughs> คุณลุงบอกแล้วต้นไม้มันจะบอกเองครับ
ครับ
ต้นไม้ไม่โกหกเราครับต้นไม้ไม่ดื้อครับอยู่ที่เราเท่านั้นเองว่าเราอะจะกล้าใช้หรือเปล่าหรือเรายังจะดื้อไม่ใช้อยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณคุณลุงเล็กมาก
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
มากเลยนะครับ ที่เปิดสวนสละตรงนี้มาให้เราได้ถ่ายภาพแล้วก็สัมภาษณ์กันผมเองเองนะครับก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวเรา รอบหน้าหรือที่ใหม่ที่เราจะไปสวนไหนยังไงติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ